ขอความสุขความเจริญจงมีต่อคณะศรัทธาวัดป่าธรรมานุสรณ์สังฆานุสรณ์สุโขทัยทุกคนทุกท่าน เรื่องเล่าสู่กันฟังตอนนี้มาเล่ากันเป็นตอนที่หนึ่งร้อยสิบ ว่าด้วยเรื่องของ พระธาตุเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรื่องของพระธาตุเขาสามร้อยยอดนี่ก็เป็น วัตถุ มงคล จากสถานที่อันเป็นมงคล ทางพุทธศาสนาแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติ เป็นอุทยานทางทะเลที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จริงๆแล้วที่อุทยานเขาสามร้อยยอดนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งอยู่ชายทะเลแล้วก็มีเทือกเขาจำนวนหลายยอดมาก เป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเป็นที่นิยมของคนไทยและก็ชาวต่างประเทศ อยู่ในบริเวณของอ่าวไทย ในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่ว่าในเทือกเขาทั้งหลายเหล่านั้นเป็น เทือกเขาหินปูนซึ่งมีถ้ำ แล้วก็มีสิ่งที่ ชาวบ้านเขาเชื่อถือกันว่าเป็นพระธาตุ ฝังอยู่ในเนื้อหิน ในถ้ำหลายๆแห่งในเทือกเขาสามร้อยยอด ซึ่งไม่ใช่ว่ามีทั้งเทือกเขาไม่ใช่มีทั้งทั้งลูกเขา แต่ว่าอาจจะเป็นจุดใดจุดหนึ่งของภูเขา ส่วนใดส่วนหนึ่งของถ้ำอย่างนี้ ได้รับความเคารพนับถือศรัทธากันมาหลายสิบปี ก็คาดว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเป็นต้นมานี่ก็มีชื่อเสียงมาเรื่อยๆอาตมาได้รู้จักชื่อ พระธาตุเขาสามร้อยยอดนี้มาสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปที่เขาสามร้อยยอดสักครั้ง แต่ได้มีโอกาสรับถวาย พระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้า พระธาตุพระอรหันต์ต่างๆแล้วก็พระธาตุพระศิวลี มาจากผู้มีจิตศรัทธาซึ่งเป็นคนในพื้นที่เขาสามร้อยยอด ที่มารู้จักวัดป่าธรรมนุสรณ์วัดป่าสังฆานุสรณ์สุโขทัย ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทาง ไลน์ ทางการบอกต่อกันแล้วก็ ติดต่อมาทางสื่อออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ทาง ไลน์ ทางโทรศัพท์ ส่งมาถวายอาตมาตั้งแต่อยู่วัดป่าธรรมนุสรณ์ แล้วก็ตอนที่มาอยู่วัดป่าสังฆานุสรณ์ศรีสัชนาลัยนี้ก็ได้รับถวาย จากญาติโยมที่มีศรัทธาหลายท่านอยู่ ในตอนแรกก็ไม่รู้ความเป็นมาเป็นไปความสำคัญของพระธาตุที่เขาสามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์มากนัก ก็ศึกษา ได้โทรศัพท์ไปสอบถาม ไปค้นหาความรู้จากสื่อออนไลน์ในเพจใน เฟซบุ๊ก ที่เกี่ยวเนื่องกับหินพระธาตุเขาสามร้อยยอด ไม่ใช่ติดต่อไปเพียงแค่รายสองราย ก็ติดต่อสอบถามหลายรายสิบกว่ารายเพื่อให้ได้รับข้อมูล แตกต่างกันแล้วก็มา เชื่อมสัมพันธ์กันว่าส่วนใดน่าเชื่อถือส่วนใดเหมือนกันส่วนใดฟังแล้วมันแตกต่างกันไป ก็รู้สึกว่า รู้สึกศรัทธา มีญาติโยมจาก ประจวบคีรีขันธ์ที่เขาจำหน่ายหินพระธาตุจากเขาสามร้อยยอดหลายลาย ส่งพัสดุเป็นพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้าบ้างพระธาตุพระศิวลีบ้าง พระธาตุพระอรหันต์รวมๆบ้างจากในถ้ำ ซึ่งเขาบอกว่า ได้มาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว ตั้งแต่กรมอุทยานแห่งชาติยังไม่ประกาศ ปิดไม่ให้ขึ้นไป ไปตัดหินไปนำพระธาตุมาจากเทือกเขา เขาได้ส่งมาถวาย ส่งมามากบ้างน้อยบ้าง พอเรานำมา บูชาสักการะสวดมนต์แล้วก็ มีความรู้สึกดี รู้สึกว่าได้สมาธิภาวนาดี มีความรู้สึกว่ามีพลัง อันเป็นมงคล อยู่ในวัตถุต่างๆเหล่านี้ก็เลยเกิดความศรัทธา ก็ได้ติดต่อจากเพจโน้นบ้างเฟซนี้บ้างจากร้านนั้นบ้าง หลายๆร้านในหลายคนที่เขาเป็นคนในพื้นที่แล้วเขาเคยได้ หินพระธาตุนี้มาตั้งแต่สมัยเก่าก่อน ตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนแล้วก็ทำกิจการแกะสลักพระจากหินพระธาตุให้คนบูชา ก็ขอบูชามาจากแต่ละร้านแต่ละร้าน ก็มีราคาใกล้เคียงกัน รูปลักษณ์ก็คล้ายๆกัน ถ้าที่ ได้เห็นได้รับถวายมาก็มักจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้า ลักษณะกลมๆมนๆกลมบ้างเบี้ยวบ้างแต่ว่ามนๆสีขาวนวลๆถ้ากระเทาะถ้าเปลือกข้างนอกกระเทาะมาแล้วก็จะเจอเม็ดกลมๆขาวๆนวลๆอยู่ข้างในอีก เม็ดก็มีขนาดแตกต่างกัน ขนาดเท่าหัวนิ้วโป้งก็มีแต่ปลายนิ้วเราก็มีเล็กกว่านั้นก็มี เขาบอกว่านี่คือพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้าจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่ทราบ แล้วก็มี ลักษณะก้อนหินแข็งๆสีขาวเหลืองอ่อนหรือว่าน้ำตาลอ่อนๆ สภาพคล้ายกับปูนอย่างนี้ มีปุ่มๆคล้ายๆกับ ผล ของลูกยอ หรือว่ามีรูปร่างคล้ายๆกับสมองเป็นรูปหยักๆปุ่มๆปมๆอย่างนี้ เขาบอกว่านี่คือพระธาตุพระศรีวลีมหาเถระซึ่งเป็นพระอรหันต์ องค์หนึ่งในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า ยกย่องว่าพระศรีวลีนั้นเป็นเอตทัคคะ ก็คือเป็นผู้เลิศ ในเรื่องของการเป็นพระที่มีลาภมาก สักการะบูชาไว้จะมีโชคมีลาภมาก บางรายก็ส่งมา มีสันฐานเม็ดเล็กๆกลมบ้างรูปไข่บ้างเป็นสีน้ำตาล เข้มๆเขาบอกว่าเป็นพระธาตุของพระโมคคัลลานะก็มี บางรายส่งมาเป็นสีออกแดงๆเป็นเม็ดเล็กๆบอกว่าเป็นพระโลหิตธาตุก็มี แต่ครั้นี้เราไม่ทราบว่าเป็นของจริงของไม่จริงนี้เราไม่ทราบแต่ก็พยายามที่จะ สืบเสาะและสนทนา กันเป็นส่วนตัว ว่า ชิ้นนี้สิ่งนี้รูปปันรูปพรรณสันฐานอย่างนี้โยมได้มาด้วยตัวเองไหม ถ้าได้มาจากคนอื่นเนี่ยเราก็ไม่เชื่อถือถ้าโยมยืนยันว่าได้มาด้วยตัวเองเมื่อนั้นเมื่อนี้ส่วนนี้เราก็ขอรับถ้าส่วนไหนที่ไปรับจากที่อื่นมาเราไม่เอา แล้วก็ต้องเป็นของเก่าที่ ไปไปรับมานานแล้วขึ้นเขามานานแล้วตั้งแต่ก่อนที่ทางกรมอุทยานเขาจะประกาศปิด เพราะว่าถ้าไปเอามาหลังจากที่เขาประกาศปิดแล้วก็เป็นการทำผิดกฎหมายเพราะว่า เนื่องจากว่าพระธาตุที่เขาสามร้อยยอดนี้หลังจากที่มีคนนำมาบูชาแล้วปรากฏว่ามีชื่อเสียงมาก ได้สอบถามจากหลายหลายหลายสิบกว่ารายได้คำตอบที่คล้ายคลึงกันก็คือว่า มีคนในพื้นที่ ได้ไปยิงสัตว์ตามเทือกเขาในบริเวณเขาสามร้อยยอดนี้แหละ ปรากฏว่ายิงปืนไปแล้วจะยิงเก้งยิงเก้งยิงกวางนี่แหละ ปรากฏยิงไม่ออกยิงไม่ออกแล้วก็เก้งกวางก็หนีไปก็วิ่งตาม วิ่งตามไปแล้วก็ไปพบว่าเก้งกวางสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ไป เลียกินน้ำ บริเวณ ก้อนหินโขดหิน ที่มีรูปลักษณ์แปลกๆเป็นปุ่มๆเม็ดเล็กๆมากมาย แล้วคราวนี้ก็บางคนก็ลองยิงหินนั้นดูปรากฏยิงไม่ออก จากนั้นก็มีประสบการณ์ว่าใครที่ได้พกพาก้อนหินพระธาตุนี้ติดตัวไป ก็ปลอดภัยจาก คมมีด จากอาวุธปืนจากระเบิดอย่างนี้ จึงเป็นที่เลื่องชื่อลือนามมากเกิดความศรัทธากันอย่างแพร่หลาย ในระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ทำให้ประชาชนทั้งหลายก็ขึ้นไปขุดพระธาตุแต่ไม่ใช่มีปริมาณเล็กน้อยมีปริมาณค่อนข้างมาก ก็อยู่ตามถ้ำบ้างอยู่ตามหน้าผาบ้าง บางส่วนก็มองเห็นจากภายนอกได้เลย แค่ไปใช้ค้อนใช้สิ่วใช้อุปกรณ์ไปกระเทาะกระเทาะมาก็สามารถหลุดออกมาจากก้อนหินได้ บางส่วนก็ต้องตัดเข้าไปเหมือนการไปตัดหินอ่อน ไปตัด หินปูนตามเขาอย่างนี้ ตัดออกมาเป็นแผ่นแผ่นแผ่นขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วมาแกะสลักเป็นองค์พระ มาจำหน่ายมาบูชากันจากนั้นก็มีชื่อเสียงมากขึ้น มีคนนำไปบูชาแล้วแคล้วคลาด ปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ ไปบูชาแล้วมีโชคมีลาภมีความเจริญก้าวหน้าด้านการงาน ได้พบเป็นลักษณะเม็ดเหมือนพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้าพบแบบพระธาตุพระศิวลีจำนวนมาก นอกจากนั้น ผง ที่เกิดจากการตัด ตัดพระธาตุตัดหินนี้เนื่องจากพระธาตุเนี่ยฝังอยู่ในก้อนหิน แล้วก็แต่ละก้อนก็มีปริมาณมากน้อยไม่เท่ากัน ผงที่เกิดจากการตัดกันเลื่อย ครูบาอาจารย์เกจิต่างๆก็นำไปสร้างเป็นพระเครื่องเป็นวัตถุมงคลก็ปรากฏว่า มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมดีแคล้วคลาดปลอดภัยดี มีพุทธคุณนานาประการก็ยิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้น ได้เคยสนทนากับเจ้าของร้าน ที่ทำกิจการเกี่ยวกับการแกะสลักหินพระธาตุ เปิดกิจการมา เป็นสิบกว่าเกือบยี่สิบปีบางร้านก็สามสิบปี เขาบอกว่า แกะสลักไป ก็ บางทีตอนกลางคืนก็มีนิมิต มีนิมิตว่ามีเทพเทวดาจากที่บนเขานี้มาบอกว่าให้แกะสลักเป็นรูปพระนั้นพระนี้ เป็นพระสมเด็จเป็นพระศิวลีอย่างนี้เป็นรูปพระพุทธรูปเป็นรูปพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างนี้ คือแต่ละคนก็มีประสบการณ์ส่วนตัวกันหลากหลายจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบเราก็มีหน้าที่ฟังอย่างเดียวเพราะเราต้องการข้อมูล ว่าแต่ละคนมีข้อมูลมีประสบการณ์อย่างไรประกอบการตัดสินใจ ตามวิจารณญาณของตัวเรา เอ่อบางรายก็บอกว่า เคยฝันว่ามีเทพ ประจำเอ่อเทือกเขาสามร้อยยอดนี้ มา มาบอกมากล่าวมาแนะนำบางสิ่งบางอย่างเรื่องการขอพรขอโชคขอลาภ บอกว่าที่เทือกเขาสามร้อยยอดนี้มี พระอรหันต์ในสมัยก่อนพระสงฆ์ในสมัยก่อน สมัยก่อนนี่คือเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบแต่คงไม่ใช่ปัจจุบัน มาจำพรรษาอยู่ตามเขาปฏิบัติเจริญสมาธิภาวนาจนบรรลุมรรคผล บางองค์หลายๆองค์ก็นั่งสมาธิแล้วก็นิพพานไปเลย จากนั้นก็ร่างกายก็กลายเป็นพระธาตุ นานไปนานไปก็มีหินปูนมาจับมาเกาะก็กลายเป็นหินไป ตัวกระดูกตัวอธิธาตุ ตัวอาการสามสิบสองประการที่อยู่ในร่างกายของพระอรหันต์ต่างๆก็แปลสภาพกลายเป็นพระธาตุฝังอยู่ในหิน เขาก็เล่ากันอย่างนี้นะ แล้วก็ มีในสมัยก่อนพุทธกาลก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นมาในโลก ก็จะมีพระพุทธเจ้าพิเศษประเภทหนึ่งที่เรียกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็คือผู้ที่สามารถตรัสรู้ธรรมได้ด้วยตนเอง ไม่จำเป็นต้องมีครูสอน ตรัสรู้ธรรมได้ด้วยเองได้รู้กิเลส รู้การขจัดกิเลสแล้วก็สามารถทำกิเลสให้หมดไปได้ แต่ว่า ไม่มีความรู้ความสามารถในการที่จะมาอบรมสั่งสอนบุคคลอื่นให้ตัดกิเลสตามได้ สอนให้รู้จักรักษาศีลให้ทานเนี่ยได้แต่จะไปสอนให้บุคคลอื่นเป็นพระอริยเจ้าให้เป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีพระอรหันต์อย่างนี้ไม่ได้ พระประเภทนี้เรียกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า มีบุญบารมีรองมาจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยแล้วก็มีความสามารถในการสอนให้คนอื่น รู้ธรรมตามได้ด้วยบรรลุพระอรหันต์ตามพระพุทธองค์ได้ด้วย อย่างนั้นเรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่า ตามตำนานของเขาสามร้อยยอดเขาบอกว่า เมื่อก่อนนู้นตั้งนานแล้วล่ะ ก็ต้องก่อนสมัยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เขาบอกว่า พระ โยคีสมัยก่อนมาฝึกปฏิบัติตนที่เทือกเขาสามร้อยยอดนี้จำนวนมาก แล้วก็บรรลุมรรคผลกันกลายเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าจำนวนมาก อยู่ที่ตามถ้ำตามเทือกเขานี้ หลังจากนิพพานแล้ว ส่วนของร่างกายก็แปรสภาพเป็นหิน ก็เป็นหินที่มีรูปลักษณ์ต่างจากพระธาตุอย่างอื่น พระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้าก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวๆนวลๆมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เขาก็เล่ากันอย่างนั้น พอเราไปสอบถามจากร้านอื่นๆสอบถามไปหลายๆร้านจากที่สามารถติดต่อได้เขาก็บอกเราก็เลยถามว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าประวัตินี้มาอย่างนี้ <coughs> เขาบอกว่าก็มีพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ในประเทศไทยเนี่ย แล้วก็ต่างประเทศจากลาวจากเขมรก็เคยมา เป็นพระเกจิที่เขาเคารพนับถือกัน แล้วก็แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นองค์ไหน บอกว่าครูบาอาจารย์จำนวนมากมาย ได้จาริกธุดงค์มาได้จาริกมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสามร้อยยอดนี้ มานั่งกรรมฐานภาวนา ท่านก็คงจะมีฌานสมาบัติมีญาณสัมผัสมีจิตสัมผัส เขาบอกว่าครูบาอาจารย์ท่านเป็นผู้บอกองค์นั้นบอกเรื่องนั้นองค์นี้บอกเรื่องนี้ คนนั้นได้ฟังมาจากพระองค์นั้นพูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นประมาณอย่างนี้แหละปากต่อปากกันมา บอกว่าครูบาอาจารย์บางท่านเขาบอกว่าไปสัมผัสแล้วนี่คือ พระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้าตั้งแต่สมัยเก่าก่อน หลายพันปีที่เคยมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฝังอยู่ในก้อนหิน แล้วก็มีพระอรหันต์มากมายมาอยู่ที่นี่แล้วก็นิพพานที่นี่ ก็เป็นเรื่องของการฟังกันมาปากต่อปากก็เล่ากันมาอย่างนั้น แล้วก็มีหลายครูบาอาจารย์หลายวัดในประเทศไทยที่ได้ไปอัญเชิญพระธาตุจากเขาสามร้อยยอดมาไว้ที่วัดของตัวท่านเอง ทำการสักการะบูชาสวดมนต์ภาวนา แล้วก็มอบให้ญาติโยมไปบูชากันก็ปรากฏว่าประสบความเจริญรุ่งเรืองกันมากมาย มีสื่อต่างๆวิทยุโทรทัศน์ แล้ว เฟซบุ๊ก ไลน์ ต่างๆพวกนี้ไปทำ สารคดี ไปนำประวัติต่างๆเอามาเผยแผ่ไปนำประสบการณ์ของบุคคลที่ได้พบประสบการณ์ดีๆจาก พระธาตุเขาสามร้อยยอดนี้มามาเผยแผ่กันมากมาย ก็คิดว่าก็คงจะมีความน่าเชื่อถืออยู่พอสมควร อาตมาก็เคยได้รับ พระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้รับพระธาตุพระโมคคัลลานะพระโลหิตธาตุพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธาตุพระศิวลีอย่างนี้ได้รับมาจากคนที่เขาบอกเขาอยู่ประจวบคีรีขันธ์ก็ส่งมาถวายวัดป่าธรรมนุสรณ์ ถวายวัดป่าสังฆานุสรณ์ก็ถวายมาเรื่อยๆบางส่วนเราก็อยากจะช่วยเขาเราก็โอนปัจจัยไปร่วมบุญ ร่วมบุญเขาก็ส่งในส่วนที่เราไปขอร่วมบุญบูชา ส่งมาให้แล้วเขาก็ส่งเพิ่มมาให้เราด้วยก็ต้องการมาถวายพระศาสนามาร่วมบุญกับวัดป่าของเรา ก็รับมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่า สวดมนต์แล้วภาวนาแล้วก็รู้สึกมีความรู้สึกดีจากการได้เจริญภาวนา รู้สึกว่ามีพลังดี มันคงมันจะคิดคาดเดาไปเองหรือเปล่าแล้วก็ไม่ทราบล่ะเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เรารู้สึกดีที่ได้นำสิ่งนี้มาสวดมนต์มาภาวนา จะใช่พระธาตุของพระปัจเจกหรือเปล่าก็ไม่ยืนยัน พระธาตุพระศิวลีหรือเปล่าก็ไม่ยืนยันเป็นพระธาตุพระเจ้าไหมก็ไม่ยืนยันพระธาตุของใครหรือเปล่าไม่ยืนยันทั้งสิ้น เพียงแค่ เขาพูดให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เราก็ศรัทธาตามนี้ ก็ไม่ได้เชื่อเต็มทั้งหมดแต่ก็รู้สึกศรัทธาตามนี้เพราะว่า เขาก็ยืนยันว่าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์จากในประเทศไทย สารพัดที่สารพัดจังหวัดก็มารับจากที่นี่ไปเพื่อไปประกอบมวลสารทำเป็นวัตถุมงคล แล้วก็ได้ผลได้พุทธคุณดีหลายทาง ทั้งแคล้วคลาดทั้งเมตตาทั้งโชคลาภ ซึ่งโดยส่วนมากก็จะได้กันได้ไปมากก็คือพระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็พระธาตุของพระศิวลี จะนิยมนำไปบูชากันมาก โดยเฉพาะพระศิวลีก็เป็นเอตทัคคะในเรื่องของการมีโชคลาภ <coughs> ก็มีพระธาตุทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่ แต่เรื่องที่น่าอัศจรรย์เกี่ยวกับเรื่องพระธาตุพระศิวลีนี้ก็คืออาตมาได้รับมา หลายขนาดทั้งเล็กทั้งใหญ่ที่เขาบูชาเนี่ยที่เราบูชาเขาก็มี ขอซื้อต่อจากเขามาและส่วนที่เขาส่งมาถวายร่วมบุญก็มี ก็เคยสังเกตว่า เมื่อบูชาพระธาตุศรีวลีไปสวดมนต์บทอิติปิโสภควาบทพาหุงชัยชนะของพุทธเจ้า สวดบทชินบัญชรสวดคาถาเงินล้านสวดคาถาพระศิวลีคาถามหาลาภอะไรก็ตาม ที่เราทำของเราเป็นปกติแล้วก็นั่งภาวนาไป สังเกตว่าพระศิวลีนี้ ถ้าบูชาดีด้วยใจศรัทธารู้สึกว่าปริมาณปุ่ม ปุ่มปุ่มก้อนก้อนที่อยู่ที่ผิวพระธาตุจะมีปริมาณปุ่มเพิ่มขึ้น แล้วบางองค์ของพระธาตุนี้ก็มีขนาดเพิ่มใหญ่ขึ้นได้ พอมีปริมาณปุ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถแยกตัวออกมาเป็นองค์พระธาตุเม็ดเล็กๆแตกออกมาจากก้อนใหญ่ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ ก็เลยได้เก็บรวบรวมเอาไว้ พระธาตุก้อนไหนที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เราก็แยกไว้ พระธาตุก้อนไหนที่เริ่มแยกปุ่มออกมา เหมือนกับว่าเหมือนเหมือนรูปทรงกลมแล้วก็แปรสภาพเป็นรูปไข่ รูปไข่แล้วก็คอดตรงกลาง คอดตรงกลางเหมือนคล้ายๆเลขแปด แล้วจากนั้นบูชาไปหลายวันหลายเดือนก็จะเริ่มคอดคอดมาแล้วก็กลายเป็นสองก้อนติดกันอย่างนี้ก็มีให้เห็น ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ดีเหมือนกันเป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าแปลกดี ไม่รู้ว่าคนอื่นไปบูชาแล้วจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรขอให้เรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้าเคารพในพระอรหันต์เคารพในพระศิวลี ก็น่าจะมีคุณจากการเคารพบูชานั้น แต่ที่เรามาได้มานี้ประสบด้วยตัวเองปรากฏสามารถเพิ่มปริมาณได้ ในช่วงต่อๆมา คนที่เคยถวายพระธาตุพระศิวลีถวายพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก็ ส่งมาถวายอีกประปราย บางรายก็ส่งมาครั้งสองครั้งบางรายส่งมาให้เป็นกล่องเลยก็มี แต่ก่อนจะส่งก็ต้องคุยกันก่อนว่าโยมได้มาด้วยตัวเองไหม ได้มาจากคนอื่นหรือได้มาจากตัวเองได้มานานหรือยัง เราต้องการที่ได้มานานแล้วและได้มาด้วยตัวเองไม่ใช่รับมาจากใครซื้อมาจากใครอย่างนั้นไม่เอาเพราะเราไม่มั่นใจต้องให้ตั้งสัจจะ ได้ได้ความความเป็นจริงว่าเป็นผู้ได้รับมาเอง ยืนยันว่าได้มาจากถ้ำจริงๆตั้งแต่สมัยเก่าก่อนอย่างนี้เราก็ขอรับ พอรับมาแล้วเราก็มาทำการล้าง การบูชาด้วยดอกไม้ของหอมน้ำอบน้ำหอมต่างๆใส่ในตู้กระจกไว้บ้างใส่ไว้ในผ้าอบบ้าง ก็พบว่ามีปริมาณเม็ดเล็กๆเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆ ก็เป็นเรื่องที่แปลกดี จากนั้นก็เริ่มทยอยแจก แจกกับลูกศิษย์ลูกหาของวัดป่าธรรมนุสรณ์วัดป่าสังฆนุสรณ์ แจกไปเรื่อยๆ แจกตามที่เขาอยากได้ เขาอยากได้เขามีศรัทธาแล้วก็มอบให้ไปองค์เล็กบ้างองค์ใหญ่บ้าง ก็มอบให้ขนาดมาตรฐานประมาณราวๆเท่าปลายนิ้วก้อยปลายนิ้วก้อยก็ถือว่าใหญ่อยู่พอสมควร บางคนเขาอยากจะได้เม็ดใหญ่องค์ใหญ่หน่อยเขาก็ร่วมบุญมาร่วมบุญสร้างวัด เราก็ให้เขาไปตามที่เขาปรารถนา แต่ไปบูชาแล้วจะเกิดเหตุอัศจรรย์หรือไม่ก็แล้วแต่กำลังบุญของแต่ละคน จึงกำชับไปบอกว่าบูชาไปแล้วไม่เกิดสิ่งใดเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ก็ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องกังวลให้สวดมนต์ภาวนาต่อไป ทำความดีต่อไป จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงก็ไม่เป็นไรเรายึดมั่นในพระรัตนตรัยเป็นสำคัญ แต่ของอาตมานี้ก็มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นมาได้เรื่อยๆ แล้วก็มีบางครั้ง หลายครั้ง ที่สวดมนต์ภาวนากัน อยู่กับพระภิกษุสามเณรแม่ชีที่วัดป่าสังฆานุสรณ์ ก็มักจะมีเสียง เหมือนมีวัตถุชิ้นเล็กๆตกลงมาใส่ ตกลงมาจากข้างบนลงมากระทบกันกับพื้น กระทบกับเสื่อ กระทบกับแคร่ไม้ไผ่ที่นั่งสมาธิกันดังแปะแปะอย่างนี้ ได้ยินแบบนี้หลายครั้ง มีบางครั้งก็ มีเป็นก้อนๆตกอยู่ใต้ที่นั่ง ที่เรานั่งสวดมนต์กันก็มี ตกอยู่ใต้โต๊ะหมู่บูชาก็มี แล้วก็มีรูปลักษณ์คล้ายๆกันกับพระธาตุพระศิวลีที่เราได้รับมา ก็เป็นเรื่องที่แปลก ก็เลยเก็บไว้บูชาด้วยน้ำอบของหอมตามปกติไป ก็มีปริมาณอยู่พอสมควร ก็ตั้งใจว่าจะมอบให้คณะศรัทธาวัดป่าธรรมานุสรณ์สังฆานุสรณ์ที่มาทำบุญ มอบไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าใครจะต้องการแบบใดอย่างไรเท่าไหร่ ก็ให้ให้ไปตามความสมควรของแต่ละคน ถ้าในอนาคตต่อไปก็มีความตั้งใจว่า จะจัดสรรสถานที่เล็กๆน้อยๆที่วัดป่าสังฆานุสรณ์ ทำเป็นถ้ำถ้ำหินปูนจำลอง ก็ใช้โครงเหล็กขึ้นไปแล้วก็นำปูน ผสมกรวดทรายมาทำการฉาบทำเป็น ภูเขาเป็นถ้ำจำลองขนาดเล็กๆไม่ใหญ่มากมายนัก ทำให้มีหลายๆยอด เพราะว่าจะได้สมกับคำว่าสามร้อยยอดแต่คงจะทำไม่ถึงสามร้อยยอดทำเป็นยอดเล็กๆเล็กๆขนาดปริมาณไม่มากนะทำเป็นถ้ำแล้วก็จะอัญเชิญพระปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระพระประธาน หน้าตักสามสิบนิ้ว ที่ได้สร้างไว้ตั้งแต่เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ทำพิธีบวงสรวง แล้วก็บรรจุพระธาตุไปแล้วส่วนหนึ่งก็จะนำพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นี้ไปประดิษฐานในถ้ำ แล้วก็มีองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าแกะสลัก ทั้งแบบ แบบที่มียอดพระเกศ แหลมขึ้นไป แล้วก็แบบที่แบบศีรษะโล้นอย่างนั้นก็มี เป็นพระศิวลีก็มีเป็นปางยืนปางนั่งก็มีแกะสลักด้วยหินพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้าแกะสลักด้วยหินพระธาตุพระศิวลีก็จะนำไปประดิษฐานในถ้ำจำลองนี้ ไว้ให้คณะศรัทธาวัดป่าได้มาสักการะบูชามาขอพรมาเจริญสมาธิภาวนา ผนังถ้ำแล้วก็จะอัญเชิญพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้าไปประดิษฐานไว้ที่ผนังถ้ำ ไปติดไว้จำลองเหมือนอยู่ในถ้ำ พระธาตุพระศิวลีก็จะไปติดไว้ตามถ้ำส่วนหนึ่งก็ใส่พระอบไว้ ให้คนได้มาสักการะบูชาก็ตั้งใจว่าจะทำอย่างนี้ คิดว่าคงจะทำในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แหละ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เรื่องของพระธาตุเขาสามร้อยยอด แต่ว่าก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาบูชาสิ่งนี้ ถ้าเรามีสิ่งอื่นที่เรามั่นใจที่เราคิดว่าดีกว่าอยู่แล้ว ก็บูชาสิ่งนั้นไป พระพุทธเจ้า มาในรูปแบบใดรูปลักษณ์ใดก็มีความศักดิ์สิทธิ์ พระปัจเจกพุทธเจ้าจะเป็นรูปแบบใด รูปลักษณ์แบบไหน วัตถุอะไรก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์พระอรหันต์ต่างๆก็เช่นกัน มีความศักดิ์สิทธิ์มีคุณมีบารมีของท่านอยู่แล้วไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใด เพราะฉะนั้น สิ่งนี้ดีเราก็บูชาถ้าเรามีสิ่งอื่นที่ดีอยู่แล้ว เราก็บูชาสิ่งที่ดีอยู่แล้วของเราก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าบูชาที่สุดก็คือ ควรบูชาคุณความดีของการรักษาศีลของตัวเราเอง บูชา ความดีของสมาธิภาวนาของตัวเราเอง บูชาคุณความดีสติปัญญาทางธรรมของตัวเราเอง บูชาอย่างไรบูชาด้วยการตั้งใจปฏิบัติ เป็นการน้อมถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าใครไม่มั่นใจว่าความดีของเราจะมีมากเพียงพอ ก็จำเป็นจะต้องมีวัตถุ ที่เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตัวแทนของพระปัจเจกพุทธเจ้า ตัวแทนสื่อของพระธรรมตัวแทนพระสงฆ์เอาไว้เป็นอนุสติ เป็นนิมิต เป็นวัตถุเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ใครปรารถนามากก็ จัดเตรียมจัดทำไว้มาก จะได้มีกำลังใจมากใครมีกำลังใจอ่อนแค่ชิ้นสองชิ้นไม่พอก็ จัดสรรไปตามความศรัทธาของแต่ละคน ใครมีกำลังใจดีบารมีดีก็ไม่จำเป็นต้องสะสมอะไรมากมายเพราะใจอยู่ในธรรมะอยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความศรัทธาและวิจารณญาณ แต่ว่า อย่างไรก็ตามแนวทางใดก็ตามก็ขอให้เป็นไปเพื่อ มรรคเพื่อผลเพื่อพระนิพพานไปในทางเดียวกันตามหลักของไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาตามบักตามหลักของมรรคแปด อริยสัจสี่อย่างนี้ถือว่าตรงตามแนวพุทธศาสนาทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับความศรัทธาของแต่ละคน ก็นำเรื่องนี้มา เล่าสู่กันฟังกับคณะศรัทธาวัดป่าธัมมานุสรณ์สังฆานุสรณ์ ในเรื่องของเกร็ดเล็กๆน้อยๆเรื่องของพระธาตุเขาสามร้อยยอดอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ